สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์สั่งการให้พลตำรวจโทรอยอิงคไพโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ร่วมกันสืบสวนติดตามจับกุมตัวนายรุ่งโรจน์ละออแช่มหรือเหน่งตาเดียวอายุ37ปีอยู่บ้านเลขที่ 21/3 หมู่ 6 ซอยวัดไก่เตี้ยแขวงตลิ่งชันเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร ในข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนสามารถจับกุมตัวได้ที่บ้านพักไม่มีเลขที่ภายในบริเวณวัดไก่เตี้ยแขวงตลิ่งชันเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร นายวีรยุทธ์นนปานหรือแจ็คอายุ32ปีอยู่บ้านเลขที่ 173/5 ถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าแขวงอรุณอมรินทร์เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร ในข้อหารับของโจรสามารถจับกุมตัวได้ที่ริมถนนในซอยจรัญสนิทวงศ์ 28/7 แขวงบ้านช่างหล่อเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร พร้อมกับมีการตรวจยึดของกลาง5รายการคือเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ โดยสามารถตรวจยึดได้ในพื้นที่สน.บางรักสน.พลับพลาชัยสน.บางบอนและสน.ตลิ่งชัน โดยพฤติการที่เกิดขึ้นสืบเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันมีกลุ่มคนร้ายตระเวนลักเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติติดไว้อยู่ตามสถานที่สำคัญต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครล่าสุดวันที่ 24 มกราคม 2566 เจ้าหน้าที่ดูแลเครื่อง AED ได้ตรวจสอบพบว่าได้ถูกขโมยไปหลายเครื่องเป็นที่เดือดร้อนของประชาชนเป็นจำนวนมากพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจึงได้สั่งการให้พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลและหัวหน้า PCT ชุดที่ 5 จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการที่กองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อให้รวดเร็วในการจับกุมคนร้ายและติดตามเครื่องที่ถูกลักไป โดยต่อมาชุดสืบสวนได้สืบทราบว่านายรุ่งโรจน์ละออแช่มหรือเหน่งตาเดียวอายุ37ปีซึ่งเป็นอดีตเจ้าหน้าที่กู้ภัยย่านบางกอกน้อยได้มีการโพสต์ข้อความในโลกออนไลน์ประกาศขายเครื่อง AED ในราคาที่ต่ำกว่าผิดปกติจึงได้สืบสวนจนทราบที่พักอาศัยของนายรุ่งโรจน์ต่อมาวันที่ 25 มกราคม 2565 พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุด PCT 5 ชุดสืบสวนนครบาลและฝ่ายสืบสวนสน.ตลิ่งชันตรวจค้นบ้านพักภายในซอยวัดไก่เตี้ยแขวงตลิ่งชันเขตตลิ่งชันจังหวัดกรุงเทพมหานครโดยพบตัวนายรุ่งโรจน์ซึ่งได้ยอมรับสารภาพกับเจ้าหน้าที่ว่าได้ตระเวนลักเครื่อง AED ตามที่ต่างๆในกรุงเทพมหานครไปแล้วกว่า6เครื่องแต่ได้จำหน่ายออกไปจนหมด โดยพลตำรวจตรีธีรเดชได้ขยายผลจนทราบจุดที่ลักเครื่องทั้งหมด6แห่งคือบริเวณป้อมตำรวจแยกวรจักรแขวงวัดเทพศิรินทร์เขตป้อมปราบ บริเวณป้อมตำรวจซอยเจริญกรุง 43 แขวงศรีพระยาเขตบางรักบริเวณป้อมตำรวจแยกเจริญสวัสดิ์แขวงรองเมืองเขตปทุมวันบริเวณป้อมตำรวจสี่แยกแม้นศรีแขวงคลองมหานาค บริเวณป้อมตำรวจถนนพระราม 4 แขวงมหาพฤกธาราม บริเวณป้อมตำรวจ5แยกหมอมีถนนเจริญกรุงแขวงสัมพันธวงศ์ โดยทั้ง 6 เครื่องขยายผลทราบว่าถูกนำไปขายให้กับนายวิรยุทธ์นนท์ปานหรือแจ็คอายุ 32 ปี ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยย่านบางกอกน้อยเช่นเดียวกัน ขายต่อเครื่องละ 12,000 บาท ซึ่งเมื่อพลตำรวจตรีธีรเดชได้นำกำลังไปตรวจสอบนายวิรยุทธ์ก็พบว่าเครื่อง AED ทั้งหมดได้ถูกขายต่อให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยในพื้นที่อื่น และกระจายทั่วกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในราคา 13,000 ถึง 15,000 บาทต่อเครื่อง ต่อมาพลตำรวจโททิติแสงสว่างได้จัดตั้งคณะทำงานเพื่อติดตามเครื่อง AED จนสามารถติดตามรวบรวมกลับมาได้แล้วเป็นจำนวน 5 เครื่อง โดยเป็นเครื่องที่ถูกลักมาจากรายการที่ 6 รายการที่ 1 และอีก 3 เครื่องนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่เกิดเหตุอยู่ระหว่างการตรวจสอบ หลังเสร็จสิ้นการขยายผลได้นำตัวนายรุ่งโรจน์และนายวิรยุทธ์นำส่งพนักงานสอบสวนสน.บางรัก โดยนายรุ่งโรจน์ถูกกล่าวหาว่าลักทรัพย์ในเวลากลางคืน ส่วนนายวิรยุทธ์ถูกกล่าวหาว่ารับของโจร โดยหลังจากนี้จะมีการขยายผลเพื่อติดตามเครื่อง AED ที่เหลือ และขยายผลหาผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมมาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ในชั้นจับกุมนายรุ่งโรจน์หรือเน่งให้การรับสารภาพว่าตนทำงานเป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยอิสระอยู่ละแวกเขตบางกอกน้อย ขณะทำงานกู้ภัยได้พบเห็นเครื่อง AED ติดอยู่ทั่วไป เหตุจูงใจแรกเริ่มได้ก่อเหตุเพราะต้องการนำเงินเพื่อไปใช้ซ่อมรถที่จอดเสียอยู่ ครั้งแรกได้แอบไปลัก1เครื่องย่านวัดเทพศิรินทร์เมื่อนำไปขายพบว่าราคา 15,000 บาท และเมื่อมีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งต่อไป จึงตระเวนลักเรื่อยมา โดยทั้งหมดยอมรับว่าลักมาแล้ว 6 ครั้ง โดยจะให้นายวิรยุทธ์นนท์ปานหรือแจ็คซึ่งเป็นเพื่อนเจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วยกันช่วยหาคนซื้อ จากนั้นจะหาแบ่งน้ำใจ หากหาได้จะแบ่งให้นายแจ็คเครื่องละ 3,000 บาท ในชั้นจับกุมนายวิรยุทธ์นนท์ปานหรือแจ็คให้การว่าตนเองเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยอิสระอยู่ย่านบางกอกน้อย และได้รู้จักกับนายรุ่งโรจน์ละออแช่มหรือเน่งตาเดียวประมาณ 4 ปี ต่อมาช่วงกลางเดือนธันวาคม 2565 ได้ติดต่อกับนายรุ่งโรจน์ทาง Facebook ตกลงให้ตนขายเครื่อง AED ให้ ตนก็สอบถามนายรุ่งโรจน์แล้วว่ายืนยันว่าไม่ได้เป็นของที่ขโมยมา แต่ตนก็ยังสงสัยเพราะราคาที่ซื้อขายนั้นต่ำกว่าราคาจริง เมื่อตนขายได้นายรุ่งโรจน์จะแบ่งให้ตนเครื่องละ 3,000 บาท โดยขายเครื่อง AED มาแล้ว 6 เครื่อง